ครับ กราบสวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้มักในการต่อนกเขาครับ พบพ้อกันกับช่องผู้ใหญ่น้อย คนมักนกเขาเนาะครับ ช่วง 4 โมงแลงครับ เอานกออกมาครับ เอาเจ้าร้อยเอกออกมาครับ ใส่ไว้นี่ครับนี่ ใส่ไว้ต้นกุงครับ ออกมาช่วงค่ำลองเบิ่ง ก็มีนกเข้าแล้วล่ะครับ แต่ว่าเห็นเพิ่นคูอยู่สามยกสี่ยกแล้วก็เงียบไปครับ แล้วก็บ่ได้ยินเสียงนกป่า หรือมันออกไปแล้วก็บ่จัก ออกมาช่วงค่ำลองเบิ่ง ประมาณ 30-40 นาทีครับ เดี๋ยวนี้ก็เงียบทั้งสองครับ เดี๋ยวนี้จักสิเป็นแนวใดเนาะ อยู่ต้นกุงต้นนี้ครับนี่ นี่แหละต้นกุงต้นนี้ครับ ออกมาอยู่ตีนบ้านนี่ครับ บ่ไกลครับ ออกมาตีนบ้านนี่แหละ ก็รอเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง จั่งใดถ้า <laughs> บ่มีเสียงปากเสียงหยังก็สิไปย่างไปเบิ่งครับ เนาะ ต้นกุงต้นนี้แหละครับ บ่คือดอกครับ ย่างมาก็นั่งเฝ้ากันครับ บินหนีแล้ว ก็สิพาเมือล่ะครับบัดนี้ เห็นคูอยู่นี่ นกป่าบ่คูตอบครับ เขาบินออกหนีแล้วก็เฮียกนำก้นครับ เจ้าร้อยเอก เอ้า มื้อนี้ <laughs> เฮ้ย เป็นจั่งใด เดี๋ยวไปเบิ่งครับ หรือจั่งใด แต่ตัวหนึ่งเห็นบินออกแล้วครับ ตัวหนึ่งบินออกไปแล้ว บินไปว่าหั่นครับ ใส่ไว้ต้นกุงนี่ครับ บ่มีหยังครับ นกป่าเข้ามาก็บินหนีแล้ว เข้ามาก็มานั่งเฝ้ากันซื่อๆ ครับ มีแต่เสียงนกต่อเฮ็ด ออกลอยอยู่ตีนบ้านครับ บ่ไกล เอา สิได้พาเมือแล้วครับบาดนี้ เอา จั่งใดก็กราบขอบพระคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกคนที่ติดตามช่องผู้ใหญ่น้อยคนมักนกเขาเนาะ ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ อย่าฟ้าวเบื่อกันนะครับ <laughs> ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ มื้อนี้จัดแต้มบ่ได้ครับ เจ้าร้อยเอก สวัสดีครับ